ครับสวัสดีครับมาติดตามสถานการณ์ฝนและก็ติดตามสถานการณ์พายุในเช้าของวันนี้นะครับวันที่ 11 มิถุนายน 2568 นะครับเช้าวันนี้เองมีสถานการณ์ที่เราจะต้องติดตามก็คือเรื่องของ การกระจายของฝนในบ้านเรานะครับซึ่งก็เป็นช่วงนี้ก็สถานการณ์ฝนในบ้านเราก็ยังมีคงตก อย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าปริมาณนี้ก็อยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยถึงปานกลางเป็นส่วนใหญ่แล้วก็อาจจะมีฝนตกหนักได้บ้างนะครับในบริเวณประเทศไทยตอนบนในภาคเหนือภาคอีสานนะอันนี้ก็คือจากอิทธิพลของร่องมรสุมที่พาดผ่านในบริเวณประเทศไทยตอนบนอยู่ในขณะนี้ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมนะครับแล้วก็มีกำลังแรงขึ้นส่วนสถานการณ์ในบริเวณทางด้านทะเลจีนใต้ตอนบนในขณะนี้ก็มีพายุเกิดขึ้นนะครับซึ่ง ได้พัฒนาตัวจากหย่อมความกดอากาศต่ำเมื่อวานนี้นะครับเป็นพายุดีเปรสชันนะครับแล้ววันเช้าวันนี้เองเนี่ยนะครับก็ได้แรงขึ้นทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนชื่อหวูทิพนะครับเป็นพายุลูกแรกในปีนี้นะครับซึ่งดูแนวโน้มทิศทางการเคลื่อนตัวนะครับศูนย์กลางของพายุนี้เองเนี่ยขณะนี้ยังอยู่ในบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนนะครับห่างจากทางด้านเกาะไหหลำประมาณสัก400 กิโลเมตรนะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวทางตะวันตกเฉียงเหนือ ค่อนไปทางเหนืออย่างช้าๆในวันนี้นะครับแล้วก็ผ่านทางด้านเกาะไหหลำนะครับแล้วก็คาดว่าน่าจะสลายตัวในบริเวณประเทศจีนตอนใต้ในวันที่ 14 นะครับซึ่งสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยโดยตรงเนี่ยคงไม่ได้ถึงทำให้มีผลกระทบโดยตรงกับบ้านเรานะครับแต่ว่ายังไงก็ตามนะครับเวลาที่พายุเนี่ยเคลื่อนตัวเข้ามาเข้าใกล้ชายฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามเนี่ยนะครับตามแนวขอบของพายุก็จะทำให้ในพื้นที่ที่เป็นรัศมีของพายุเนี่ยนะอย่างเช่นในบริเวณพื้นที่ของเวียดนามสปป.ลาวแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานบ้านเราเนี่ยนะครับมีเมฆมีฝนเพิ่มขึ้นในช่วงของวันที่ 11 12 นี้นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักได้อย่างเช่นที่จังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษอำนาจเจริญยโสธรมุกดาหารนครพนมในบริเวณนี้ก็ต้องเฝ้า ระมัดระวังอยู่นะครับนะนี่คืออิทธิพลในบริเวณทางด้านที่จะได้รับอิทธิพลจากขอบของพายุดังกล่าวนะครับแต่ว่าพายุนี้คาดว่าในช่วงวันที่ 13-14 ก็จะเคลื่อนตัวทางทิศเหนือเข้าสู่ทางด้านประเทศจีนตอนใต้แล้วก็สลายตัวตามลำดับอันนี้ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดของเช้าวันนี้ครับทั้งนี้หากสถานการณ์มีการเปลี่ยนแปลงกรมอุตุนิยมวิทยาก็จะมีการประกาศแจ้งเตือนโดยทันทีนะครับและขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดในหลายช่องทางของกรมอุตุนิยมวิทยาก็ขอรายงานในเบื้องต้นเพียงเท่านี้ครับขอบพระคุณครับ